คุยข้ามโลกกับ VOA Thai คุยเรื่องรอบโลกให้เกี่ยวกับเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาเจอกันกับคุยข้ามโลกจนได้ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ อยู่กับผมป้อเยี่ยมยุทธสุทธิชายาจากกรุงวอชิงตันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์ วัสมนอุจจรินจากกรุงวอชิงตันเช่นกันค่ะ
อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แต่ว่าเป็น อี พี ที่ สาม ที่เราอัดในห้องสตูดิโอของ วี โอ เอ ครับพี่มิ้น
ใช่แล้ว
แต่ก่อนอัดข้ามโลกกันนะครับ ก็อยู่ในที่ตั้งของแต่ละคน แล้วก็อุปกรณ์ของแต่ละคน ที่พออุปกรณ์เปลี่ยนเนี่ยองค์ประกอบเปลี่ยน ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะพี่ ทั้งวิธีนั่งเอ่ย
ใช่
วิธีใช้เสียงเอ่ย อันนี้ยังไม่รวมความเกรงของตัวผมด้วยนะ <laughs> นี่พี่มิ้นทำงานที่นี่มานานกว่าผมเนี่ย ซึ่งก็ต้องใช้ห้องอัดเสียงบ่อยกว่าผมแน่ๆ เอ่อ รู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนที่อัดไหมครับ
จริงๆก็ชอบนะคะ เพราะว่าการอัดเสียงในห้องอัดเนี่ยก็ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้น ซึ่งอะไรที่จะทำให้ท่านผู้ฟังยินดีขึ้นได้ เราก็ยินดีพร้อมทำกันอยู่แล้วค่ะ
โอ้ใจประเสริฐมาก
<laughs>
<laughs> แต่จะบอกว่าที่ตึก วี โอ เอ เนี่ยก็ดูดูดูเก่าเหมือนกันนะ แล้วก็สำนักข่าวนี้ก็มีความเป็นมาอย่างยาวนานนะฮะ
เออ ใช่
คำถามสำคัญของผมก็คือ เอ่อที่อาคารนี่มีผีไหมฮะ
<laughs> ไม่เคยเจอค่ะ แล้วก็ไม่อยากเจอด้วยค่ะ
<laughs> ถ้ามีนะฮะ เดี๋ยวคงต้องทำ อี พี พิเศษสักตอนหนึ่งนะฮะ เรื่องผีในตึกโคเฮน
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป โอเค เอ่อ เข้าเรื่อง อี พี นี้กันครับ คือ keyword ของ อี พี เนี่ยที่เราออกแบบมาก็คือคำว่าสืบทอดอำนาจ นะฮะ คือผมไปดูซีรีส์เรื่องนึงที่เผยแพร่ในช่องทางสตรีมมิ่งของ เอช บี โอ มา ถ้าเป็นที่เมืองไทยเขาเรียก เอช บี โอ Go นะ อยู่นี่เรียกว่า เอช บี โอ Max นะฮะตอนแรกหา
อือฮึ
เอช บี โอ Go หาไม่เจอนะครับ <laughs> คือชื่อซีรีส์เนี่ยชื่อเรื่อง Succession ฮะ คือมันเป็นเรื่องราวของลูกๆกับการแย่งกันขึ้นสู่อำนาจที่พ่อเนี่ยได้สร้างเอาไว้ ซีรีส์นี้เนี่ยมันดีนะครับ มันถึงขั้นที่ว่ามีรางวัล เอมมี่ อวอร์ด การันตีเมื่อปีสองพันยี่สิบสาม
อื
เลยพี่มิ้น
ม ค่ะ คือจริงๆก็ยอมรับนะว่าไม่เคยดู <laughs> แต่ว่าก็ได้ตามอ่านบทวิเคราะห์แล้วก็พบว่ามันก็มีมุมมองที่น่าสนใจแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนน่ะแล้วก็อาจจะบอกอะไรกับผู้ชมได้เหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องของ Succession ให้ฟังกันค่ะ แบบที่ไม่สปอยท่านผู้ฟังด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค เข้าเรื่องเลยครับ ทีนี้
อือฮึ
ปูพื้นย่อๆนะฮะ Succession เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่เบอร์ต้นๆของโลกนะฮะ อันนี้ก็เป็น fiction นะฮะ ก็คือคือไม่ได้มีตัวตนในโลกความเป็นจริงนะฮะ
อืม
คือบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยชื่อว่า Waystar Royco มีเจ้าของก็คือโลแกนรอยที่เป็นเศรษฐีรุ่นเก่าเขี้ยวลากดินนะฮะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คือโลแกนรอยเนี่ยมีลูกอยู่สี่คน ถ้าไล่จากคนโตสุดไปเล็กสุดเนี่ยก็จะมีคอนเนอร์ เคนดัล โรมันนะฮะเป็นผู้ชาย
อือฮึ
แล้วก็คนสุดท้องเนี่ยเป็นลูกสาวชื่อชีวอน แต่ว่าในหนังนี่จะเรียกชื่อเล่นว่าชีฟ
อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องราวทั้งซีรีส์เนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับตัวละครหลักในบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็คนที่เกี่ยวพันกับเขาครับผม
ค่ะ คือปมแรกของเรื่องนี้เลยนะคะป้อแล้วก็ท่านผู้ฟังค่ะ คือมันเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคุณโลแกนรอยเนี่ยซึ่งแก่แล้วก็ป่วยแล้วเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งคุณโลแกนก็เส้นเลือดในสมองแตกจนต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
ทำให้ตัวโลแกนนะคะ คนในครอบครัวแล้วก็บริษัทเวสตาร์ที่เป็นบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ก็คิดถึงการหาใครสักคนหนึ่งมานำบริษัทต่อจากโลแกนค่ะ ทีนี้มันปมมันก็จะแยกย่อยออกไปตามตัวละครแต่ละคนที่เขาก็มีลักษณะนิสัยชีวิตแล้วก็ปูมหลังที่ไม่เหมือนกัน ถึงเรื่องนี้นะคะจะไม่ได้มีพระเอกแบบชัดๆ แต่ว่าบทที่เล่นเนี่ยก็คือโยนมาให้กับเคนดัลซึ่งเป็นลูกคนที่สองนะคะ แล้วเขาก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีความประนีประนอมมากกว่าพ่อ เคยเข้าสถานบำบัดยาเสพติดแล้วก็ก็ออกมา เขาอยากจะพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเขามีศักยภาพที่จะสานต่องานของบริษัทได้จริงๆ
อืม
แต่ว่าโลแกนผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับสักทีค่ะ
อืมมาบทกลับตัวกลับใจนะคนนี้ ครับ ส่วนลูกๆคนอื่นเนี่ยก็จะมีโรมันนะฮะที่พยายามจะทำอะไรใหม่ๆในบริษัทแต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วก็มีชีฟนะฮะลูกสาวคนสุดท้องที่มีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับพ่อ ก็เลยออกมาพิสูจน์ตัวเองบนเส้นทางการเมืองแทน แล้วก็มีคอนเนอร์นะฮะลูกคนโตที่พยายามลอยตัวเหนือปัญหา แล้วก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องในเรื่องราวใดๆในครอบครัว แต่ว่าในบางครั้งบางตอนเนี่ยก็อยากมีซีนมีแสงนะครับ ตัวละครอื่นๆนะฮะนอกจากคนในครอบครัวโลแกนเนี่ยก็จะมีทอมนะฮะที่เป็นสามีของชีฟที่ทำงานในสาขาหนึ่งของเบสตาร์ แล้วก็เกรกลูกพี่ลูกน้องของโลแกนนี่เปิดตัวยิ่งใหญ่มากออกมา episode แรกอ้วกออกมาจาก <laughs> ตุ๊กตานะครับเป็นเป็นหุ่นอะไรอย่างนี้ <laughs> เกรกเนี่ย คือตกงานอย่างต่อเนื่องก็มาพึ่งใบบุญของเบสตาร์ผ่านการช่วยเหลือของทอม ซึ่งเกรกเนี่ยนอกจากเออคือภายนอกเนี่ย ดูงงๆเงื่อนๆนะฮะไม่เป็นโลเป็นพายแต่ว่าเอาจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยก็มีลับลมคมในนะฮะแล้วก็มีเหลี่ยมืที่แบบว่าต้องใช้เพื่อการเอาตัวรอดอะไรอย่างนี้
อ ม อือหือ
ซึ่งทั้งทอมแล้วก็เกรกเนี่ยจะเป็นคนที่เออเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องเหมือนกันครับ
อืมตัวละครเนี่ยเท่าที่เรามาพูดคุยกันนะคะป้อตัวละครเนี่ยเขาดูมีหลายชั้นนะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน แล้วมันก็มีฉากไหนที่น่าประทับใจบ้างไหมคะมาเล่าให้ฟังกันหน่อย
โอ้หลายฉากมากครับพี่
อืมค่ะ
คือยังดูไม่จบนะฮะแต่ว่าขอยกตัวอย่างฉากที่ประทับใจหนึ่งฉากที่เรียกว่าเป็นฉากเป็นฉากยาวๆ
อืม
ของ อี พี แรกนะฮะ ก็คือในซีซั่นหนึ่งเนี่ยโลแกนอย่างที่พี่มิ้นบอกก็คือว่าเส้นเลือดในสมองแตกนะฮะก็ป่วยหนักแล้วก็ทันหัน
อือฮึ
จนเหมือนจะเป็นผักไปพักหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต้องนอนในโรงพยาบาล ทีนี้เนี่ยในบริษัทเนี่ยก็ต้องหาคนขึ้นมาแทนกระทันหันนะฮะเพื่อไม่ให้ผู้ถือหุ้นตกใจ เออเหมือนกับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนเส้นเลือดในสมองเริ่มแตกตอนเย็นใช่ไหมฮะแล้วก็ admit ตอนค่ำ ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นข่าวใหญ่ระดับเนี้ยคือแบบโอ้เจ้าของสื่อยักษ์ใหญ่ ไม่รู้จะเป็นหรือจะตายอย่างเงี้ยคือก่อนตลาดหุ้นจะเปิดเนี่ยคนที่อยู่ในบริษัทเนี่ยที่เป็นระดับบริหารก็ต้องพยายามหาข่าวอะไรมาทำให้ผู้ถือหุ้นเขารู้สึกเบาใจลงนะฮะไม่งั้นหุ้นมันจะตกฮวบฮาบนะฮะ
อือฮึ อืม
มันก็คือฉากประมาณนี้แหละ ทีนี้การที่ต้องหาคนขึ้นมาแทนเนี่ยมันก็มีลูกอยู่สี่คนใช่ไหมล่ะครับเคนดัลเนี่ยที่เขาคิดว่าตัวเองเหมาะสมเนี่ยก็เสนอตัวเองแบบเนียนๆเลยนะแต่ว่าลูกคนอื่นนะไม่เห็นด้วย เพราะว่าก่อนที่โลแกนจะป๊อกไปเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะเพิ่มบทบาทให้ลูกๆคนอื่นนะครับซึ่งก็แต่ละคนก็ดูไม่ได้สนใจจะรับตำแหน่งสูงสุดขนาดนั้นคือมันมีคนที่อยากเป็นแต่ว่าไม่ได้รับอนุญาต แล้วมันก็มีคนที่ไม่อยากเป็นแต่ว่าแบบคุณพ่อก็แบบพยายามดันดันดันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
ฉากนี้มันเกิดขึ้นในท้องเรื่องก็คือเป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิดนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่ลูกๆเถียงกันเนี่ยก็มีการใช้คำพูดเชือดเฉือนกันนะฮะต่อรองกันระหว่างลูกๆเนี่ย จนได้ข้อสรุปแบบฉิวเฉียดนะฮะก็คือมันไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้เป็นแอคชั่นไซไฟระเบิดภูเขาเผากระท่อมแต่ว่าบทสนทนาแต่ละอย่างมันก็บีบหัวใจนะฮะเพราะว่าเวลามันก็บีบๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
อืมแล้วทีนี้อย่างหนึ่งที่เห็นก็คือจากฉากนั้นก็คือเห็นว่าบริษัทขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ย มันแทบจะล้มเพราะคนคนหนึ่งล้มได้เลยนะฮะในขณะที่ลูกๆก็ ไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ของมันอะไรขนาดนั้นในช่วงเวลานั้นืนะฮะซึ่งแต่ละคนก็
อ ม
มีเหตุผลที่สนับสนุนการกระทำของตัวเองในแบบของตัวเองครับผม
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งนะฮะเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมหาเศรษฐี ตัวละครก็จะฉายภาพไลฟ์สไตล์ของคนรวยไปด้วยนะฮะคนนิสัยรวย คือคือคือผมก็ไม่เคยรวยแบบนั้นมาก่อนนะครับผม ก็อยากมีบ้างเหมือนกันบางบางครั้งบางทีแต่ว่าเนี่ยมันก็จะมีภาพความรวยประมาณว่าครอบครัวโลแกนเนี่ยไปเล่นเบสบอลกันที่สนามข้างนอกแล้วทีนี้ ในทีมเนี่ยคนมันขาด
อือฮึ
เขาก็เลยให้เด็กแถวนั้นเนี่ยมาเล่นด้วยและไอโรมันเนี่ยลูกคนที่สามก็กระซิบบอกเด็กว่าไม่ได้กระซิบก็ตะโกนบอกถ้าเอ็งตีโฮมรันได้นะค่าให้เอ็งหนึ่งล้านดอลลาร์เลยอะไรประมาณเนี้ยโอ้เห็นแล้วอย่างนี้นะ
โอ้โฮ <laughs> คือแบบมันเป็นอะไรที่เราจินตนาการไม่ออกเนาะคือหนึ่งล้านดอลลาร์
อืม
ก็ประมาณสามสิบล้านบาทนะคะก็ตีโฮมรันได้ได้สามสิบล้านบาทอะ
อืม โฮมรันเปลี่ยนชีวิตนะฮะ
อืมเรื่องใช้ชีวิตความรวยแบบเหมือนไม่มีเหตุผลอะไรแบบเนี้ยเราจินตนาการกันไม่ออกเลยเนาะ
อืม
โอเคทีนี้นอกจากเรื่องของ เอมมี่ อวอร์ด แล้วก็นอกจากเรื่องคร่าวๆที่อ่าทางมินแล้วก็ปอได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันแล้วนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถูกวิเคราะห์เหมือนกันว่าทำไม Succession เนี่ยถึงเป็นเรื่องที่ดูแล้วเราจะต้องดูอีก เรื่องนี้นะคะรองศาสตราจารย์คริส มีดค่ะจาก University of Melbourne นะคะก็เขียนบทความรีวิวเอาไว้สิบข้อแต่ว่าจุดที่คิดว่าน่าสนใจก็คือเนื้อเรื่องที่มีแง่มุมทุกมุมที่เราสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งความขัดแย้งในครอบครัวเกมการเมืองและความไม่สมบูรณ์แบบของตัวละครในฐานะมนุษย์คนหนึ่งทั้งหมดนี้นะคะถูกเล่าแล้วก็ร้อยเรียงอย่างแยบยลจนเราต้องเรียกว่านั่งดูแบบใจจดใจจ่อเลยแล้วก็มีบางซีนที่ก็รู้สึกว่า อะไรอ่ะ <laughs> ฉันอยากจะตะโกนใส่หน้าจอเลยก็มีเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องราวที่น่าติดตามของเรื่อง Succession เนี่ยนะคะ ถามว่ามีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงหรือเปล่า ก็คุณเจส อาร์มสตรองนะคะ ที่เป็นผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์กับทาง เอช บี โอ ค่ะ ก็บอกว่าเขาและทีมงานเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของธุรกิจสื่อยักษ์ใหญ่หลายเจ้าในโลกความเป็นจริงนะคะ ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นเจ้าของ Fox News ก็คือ Rupert Murdoch หรือว่าครอบครัว
อืม
Reston นะคะ ที่เป็นเจ้าของสำนักข่าว ซี บี เอส อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังประมาณสักสองสำนักข่าวใหญ่ๆของที่อเมริกา
อืม
ทีนี้ที่สำนักข่าวพวกนี้เนี่ยเขาก็มีข่าวคราวข่าวคราวของความไม่ลงรอยกันในครอบครัวในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ก็ได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะมีประสบการณ์อย่างนี้บ้างไหมคะ
<chuckles> โอ้นอกจากอยากจะมีนิสัยรวยแล้วนะ <chuckles> ยัง
<laughs>
อยากมีนิสัยอะไรนะวุ่นวายการสืบทอดธุรกิจจากเจนหนึ่งสู่เจนสองอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อือฮึ
คือถ้าหนักขนาดนั้นก็คงไม่อยากนะครับดูซีรีส์แล้วก็แบบโอ้โหมัน
อืม
ความรวยบางทีหรือว่าความยิ่งใหญ่ของธุรกิจเนี่ยมันเหมือนเป็นพลังเป็นอำนาจบางอย่าง
อือฮึ
โดยเฉพาะธุรกิจสื่อนะฮะคือมันมันมันเหมือนกับมีกระบอกเสียงขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหบางทีติดต่อประธานาธิบดีเพื่อขอดีลนั่นดีลนี่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ อืม
ก็ แต่ทั้งหมดทั้งมวลในอำนาจเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับจะมาพร้อมๆกับภาระนะฮะแล้วก็
อือฮึ
เรื่องราวที่แบบทำให้ครอบครัว เอ่อมีความร้าวฉานแล้วก็แตกสลายกันไปนะฮะ
อือฮึ
คือมันก็แต่ในซีรีส์เนี่ยคือมันตัวตัวละครเนี่ยก็เหมือนกับถึงแม้จะดูว่าเขาดูเกลียดกันเขาดูประชดประชันนะแต่ว่าบางมุมเนี่ยมันก็เหมือนกับมีความมันเป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบแบบ love hate อะไรอย่างนั้นนะครับคือ
อืม
ก็ก็รักกันอยู่ก็เป็นห่วงกันอยู่แต่ก็อีกอีกด้านหนึ่งพอพูดถึงเรื่องบางเรื่องก็อู้เกลียดกันมากเลยอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน นะฮะแต่คำถามพี่มิ้นเนี่ยผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจ
อืม อืม
คือผมคิดว่าคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะมีคิดๆเอาไว้บ้างอ่ะแบบดูจบสักตอนนึงแบบคิดว่าถ้าถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจะทำยังไงวะอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่สำหรับผมนะครับคือถ้าการแสดงนี้จะทำให้ผมนึกถึงอะไรเนี่ย ผมคิดว่ามันทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์นะครับ ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจเนี่ยหรือว่าอยู่ต่อหน้าความขัดแย้งเนี่ยหรือว่าอยู่ต่อหน้าความอยากได้ใคร่มีเนี่ย แม้ว่าโอเคแหละในชีวิตประจำวันเรา นั่งคิดเรื่องนี้ในจินตนาการเราอาจจะยี่กับสิ่งที่ตัวละครแต่ละตัวทำนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนะอาจจะมีจังหวะและเวลาที่เราเนี่ยต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นบ้างนะฮะอย่างเช่นในที่ทำงานของเรา ใช้ของเราไม่ได้เดี๋ยวตีความนะฮะในที่ทำงานนะฮะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
<chuckles> ก็คือมันจะมีจังหวะที่แบบเอ่อชีวิตของมนุษย์ที่เราทำงานมันจะมีช่วงที่แบบเออต้องเจอการเมืองในที่ทำงานเจอการเมืองเอ่อในบ้านนะฮะรวมถึงเวลาเราดูข่าวการเมืองในบ้านเราการเมืองระดับต่างๆอย่างเงี้ยก็คงทำให้เราเข้าใจตัวเองหรือเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็คืออธิบายได้ว่า เราเกลียดนิสัยของคนที่เขาอยู่ในเกมการเมืองแบบเนี้ยอยู่ต่อหน้าการแย่งชิงอำนาจอย่างเงี้ย เออเราทำไมเราถึงเกลียดเขาเราเกลียดเขาเพราะว่านิสัยเขาหรือว่าเพราะท่าทีของเขาต่อเรื่องราวเฉพาะหน้าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเข้าใจ เนื้อตัวของของความเป็นมนุษย์ได้มากขึ้น
อือหือ
ครับ สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าผู้ฟังจะได้อะไรจาก อี พี นี้ไปกี่มากน้อยนะฮะ ก็ถือว่าพวกเราได้ทำหน้าที่ป้ายยานะฮะ <laughs> ซีรีส์ที่ดูและสนุกเรื่องนึงเลยนะครับ แล้วก็ทั้งบีบคั้นหัวใจ แล้วก็ทั้งบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ถ้าว่างๆนะครับ ยังไม่มีอะไรดูนะฮะ ก็สามารถสมัครแล้วก็ดูได้ใน เอช บี โอ หรือว่าสามารถอ่านเรื่องย่อได้ตามเน็ตเลยนะครับ ผมเห็นมีสรุปเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ และนี่ก็คือ อี พี ที่ สิบเจ็ด ของคุยข้ามโลกครับ พบกับเราได้ในพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ YouTube และเว็บไซต์ voa thai ดอท คอม เอ่อ นอกจากรายการนี้แล้วเราก็มีรายการพอดแคสต์อื่นๆด้วยนะฮะพี่มิ้น อย่างเช่น
อือฮึ
เอ่อ รายการสอนภาษาอังกฤษนะฮะ
ใช่
ก็ไปลองฟังกันได้นะฮะ สำหรับท่านที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่นะครับผม ต้องพูดได้เลยว่าคนที่ไม่มีพื้นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ฟังแล้วก็สามารถซึมซับมันได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระดับทั้งความง่ายแล้วก็ความเร็วที่อยู่ในระดับที่ซึมซับง่ายนะฮะ
อืม อืม
โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ